เผยข้อมูล Xiaomi และ realme ยืนยันเตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 7 Plus Gen 2 เร็วๆนี้ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทาง Qualcomm ได้เปิดตัว Snapdragon 7 Plus Gen 2 ที่เป็นชิปรุ่นกลางรุ่นใหม่ ซึ่งแบรนด์สมาร์ทโฟนทั้ง Xiaomi และ realme ก็ได้ประกาศยืนยันเตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนที่จะใช้ชิปตัวนี้แล้วครับ โดยคาดว่าสมาร์ทโฟนทั้ง 2 รุ่นของทั้ง 2 แบรนด์นี้จะเป็น Redmi Note 12 Turbo และ Realme GT Neo 5 SE ครับ ซึ่งทั้งคู่มีสเปคบางส่วนเผยมาแล้วครับ โดย Redmi Note 12 Turbo จะใช้ชิป Snapdragon 7 Plus Gen 2 มีหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus รองรับค่า refresh rate 120 Hz ให้กล้องหลังคมชัดสูงสุด 50 ล้านพิกเซล พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 5,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 67 วัตต์อีกด้วยครับ ส่วน Realme GT Neo 5 SE จะมีหน้าจอ AMOLED เป็นแบบ 144 Hz ให้แรมสูงสุด 16 GB พร้อมรอมสูงสุด 512 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 13 ทับด้วย Realme UI 4.0 ให้กล้องหลังคมชัดสูงสุด 50 ล้านพิกเซลครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ